สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คุณเตอร์ว่า Arduino ของผมมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณเตอร์นะครับ ผมจะถามว่าชิ้นแรกชิ้นนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
คอปเตอร์ไม้ไผ่ครับ
เอ่อไม่ใช่ครับ ชิ้นนี้เขาเรียกว่า buzzer ครับ หรือว่าลำโพงนั่นเอง ชิ้นต่อไปครับ ชิ้นนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรครับ
หลอดไฟงานวัดครับ
หลอดไฟถูกครับ แต่ว่าเป็นหลอดไฟ LED แสดงผลการเปิดปิดของ Arduino ครับ สามครับคุณเตอร์ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
นาฬิกาปลุกไหมครับ ผมว่านี้ถูกแน่นอน
เอ่อ นาฬิกาใช่ครับ แต่ว่าไม่มีปลุกครับ มันคือ จอแสดงผลบอกเวลาและวันที่ครับ อันต่อไปครับคุณเตอร์ บอร์ดอันนี้เขาเรียกว่าบอร์ดอะไรครับ
อะไรอะบอดขนมปังเปล่า
ผิดครับ ไม่ใช่บอร์ดขนมปังครับ แต่เป็นบอร์ด Wi-Fi ส่งสัญญาณผ่านโทรศัพท์ครับ
เกือบตายวะ
ครับก็ต่อไปเราก็จะมาพามาดูวิธีการทำงานของเออวงจร Arduino แจ้งเตือนการทานยาของเรานะครับ ซึ่งสั่งการด้วยโทรศัพท์
แอป Blink IoT นะครับ
แอป Blink IoT นะครับ นี่ครับเมื่อกดเข้าไปก็จะเจอหน้านี้นะครับ นี่ครับเมื่อเรากดเปิด นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าแอปที่สั่งการด้วยโทรศัพท์นะครับ ชื่อ Blink IoT ครับ
ครับ
กดเข้ามาจะเป็นหน้านี้ครับ เราสามารถตั้งเวลาการแจ้งเตือนของการทานยาได้ครับ
นี่ครับ สามารถตั้งได้โดยการเข้าไปที่หน้านี้นะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งเวลาตรงนี้ครับ เราจะให้มันเริ่มทำงานกี่โมงครับ เราก็ลากไปเลย นี่ครับ เราก็จะ ตอนนี้เวลาประมาณ
สี่โมงสิบเอ็ดครับ
สี่โมงสิบเอ็ดนะครับ เราก็จะตั้งเวลาเป็นสี่โมง แล้วก็จะตั้งสักประมาณ
สิบสอง
เริ่มทำงานสักสิบสามนะครับ
สิบสอง
เอาสิบสองครับสิบสองนี่ครับ เราได้ตั้งเวลาเป็นเวลาสี่โมง ตอนนี้เวลาสี่โมงสิบสองนะครับแล้วเมื่อสิบสี่โมงสิบสามมา ชิ้นนี้อุปกรณ์ชิ้นนี้จะทำงานนะครับ แล้วก็จะหยุดทำงานตอนเวลาสี่โมงสิบสี่นะครับ
ครับ
มารอดูกันนะครับ
ตอนนี้นะครับ ใกล้แล้วนะครับ
เวลาใกล้จะสี่โมงสิบสามนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ติดแล้วครับ
ตอนนี้ค้างครับ
ติดแล้วครับ แต่เสียงไม่มาครับผม อะไรวะ กูต่อผิดหรือเปล่าวะ
เออมึงตอบผิดแน่เลย
กูต่อผิดครับผม
กดเลย
กดเลยเหรอ
เออ นี่นะครับ เมื่อครบเวลาที่เรากำหนดก็จะมีเสียงดังออกมาจาก buzzer และมีไฟแจ้งเตือนสถานะ แล้วก็จะมีหน้าจอบอก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ขึ้นครับ
มันเอ๋ออยู่
หน้าจอจะเขียนขึ้นว่าได้เวลาทานยาแล้วนี่ครับ
ได้เวลา
ประมาณนี้ครับ
ได้เวลาอ่านยา อ่านยาครับ
แต่ว่าโปรแกรมมันบั๊กนะครับ มันเลยขึ้นแปลกๆก็วันนี้กลุ่มของผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
เจ็บหูอ่ะไอ้เหี้ย
ถ้าชอบอย่าลืมกระทืบไลค์ครับ
เอ้ย
แต่ถ้าไม่ชอบผมก็กระทืบผมได้ครับ
เอออุ้ยเจ็บหูมากเลยอ่ะ
เสียงมึงมีแต่